ตัวไหน เอาของใช่ไหม เดี๋ยว เอาลุก ชี้ ชี้ก่อนอ่ะ
นี่
อัน
มาเปิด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 
ถ่ายวิดีโอตลอดนะ
เปิด
เดี๋ยว
ข้างหลังมันกดเปิดข้างหลังเอาเปิดข้างหลัง
ถ่ายวิดีโอตลอดถ่ายวิดีโอตลอดห้ามถ่าย
เปิดข้างหลัง
โอ้โหเต็มครับเลยครับ อะไรคืออะไรเต็ม
คืออะไรคืออะไร
เฮ้ยเขาถามมึงก็ตอบ
อะไร มีเท่าไหร่
น้ำแข็งมีเท่าไหร่
เท่าไหร่ ไม่มั่นใจ
ใจเย็น
ดูเรียวพี่ถ้าเป็นเค
อายุเท่าไหร่ ตรวจเนี่ยเจอไหมเนี่ย
ลง
ดม ก็คือเจอเนี่ย
ดมเค
ทำอะไร ไม่ดมเนี่ยปืนของใคร มีไว้ทำไมอ่ะ
เขายิงถามมันเป็นเหตุ
ว่ายิงตำรวจป่ะ
ไม่
ฮะ
ไม่ได้ยิง
เท่าไหร่
ที่ว่า30,000 บาท
30,000มีทะเบียนไหม ฮะ
ไม่มี
ได้เถื่อน
ของดีด้วยเนี่ย ซื้อจากที่ไหน
ไม่ต่อจากในกลุ่มออนไลน์มา
นว
ทะเบียน
นะ
ทะเบียน
แต่ไม่ได้ชื่อเองแน่ถูกไหม
ไม่ใช่ผม
โอ้ ซื้อจากไหนเนี่ยพวกลูกพวกเนี้ย
สนามพี่สนามยิงปืนสนามยิงปืนครับ
สนามยิงปืน
ครับ
หน้าซอยหน่อยมันจะมีป้าย ขาวแดงเลย ใช่วางไว้หลังป้ายแล้วก็ปักหมุดให้เขาครับแล้วก็บอกว่าพี่มาถึงตรงหมุดแล้วพี่สังเกตป้ายนี้ครับมันจะอยู่หลังป้าย หลังจากนั้นพอวางผมวางผมก็ขี่ออก ไม่ได้ยุ่งไม่ได้อะไรเลยก็กลับบ้านเลย พอเขารับแล้วผมก็ลบแชทลบอะไรหมดก็กลับมาบ้าน
เออรอบนั้นได้เท่าไหร่อย่างเงี้ย
ก็มันรวมอยู่ใน
รวมอยู่ใน
รอบเลย
แสนนึง
ใช่
รอบนี้แสนเลย
ครับ